ท่านผู้ชมคะวันนี้รายการฟ้าทลายโจรของเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดอีกแล้ว และจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่น่าสนใจมากทีเดียวนั่นก็คือจังหวัดสมุทรสงครามแก้วและทีมงานไม่ได้พามาเที่ยวอย่างเดียวนะคะ แต่จะพามารู้จักกับแพทย์แผนไทยท่านหนึ่ง แพทย์แผนไทยท่านนี้เป็นเภสัชกรเป็นแพทย์แผนไทยที่มีความชำนิชำนาญในการปรุงยาเป็นอย่างมาก และยาสมุนไพรที่เขาปรุงเป็นสมุนไพรขนานแท้ๆสูตรโบราณโบราณตำรับไทยแท้ๆเลย เขามีกรรมวิธีในการปรุงอย่างไรและแนวคิดของเขาต่อการแพทย์แผนไทยเป็นอย่างไรทุกวันนี้ ยังมีบทบาทในทางการแพทย์แผนไทยหรือไม่ เดี๋ยวเราจะไปพบกับเขา อ่ะ คิดถึงจังเลย
เช่นกันพี่โอ้โหไม่ได้เจอกันนานแล้วสบายดี
สบายดีค่ะ
ไปคุยในบ้าน
โอ้โห บ้านช่องใหญ่โตสวยงาม น่าอยู่มากๆ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้แก้วได้มาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีแขกรับเชิญเออจริงๆเราเป็นแขกเขานะ <laughs> เราเพราะว่าเรามาหาเขา นี่ก็คือคุณหมอสมผลสุโพคำเภสัชกรแพทย์แผนไทย ซึ่งที่ดิฉันได้พูดถึงตั้งแต่ตอนต้น สวัสดีค่ะหมอสมผล
สวัสดีครับผม
เป็นยังไง
ไม่เจอกันนานกันแล้ว
ไม่เจอนาน
<laughs> นานหลายปีเลย
หลายปีรูปหล่อขึ้น
ครับผม
ดูแข็งแรงขึ้น
เพราะว่าทำเกษตรไงก็เลยแข็งแรง
ทำการเกษตร
ใช่ครับผมทำการเกษตรด้วย
นึกยังไงถึงมาทำการเกษตรทิ้งหมออาชีพหมอคลินิกหมอไปแล้วเหรอคะ
เราแบ่งเวลากัน
แบ่งเวลายังไงคะ
ใช่ก็คือถ้าช่วงเช้าเนี่ยเราก็นัดนัดลูกค้าให้มาตอนเช้าใช่ไหมครับ ตอนบ่ายๆช่วงบ่ายๆทานข้าวเสร็จแล้วก็ไปทำเกษตรต่อ คือสามารถทำร่วมกันได้ครับ
เอ่อเกษตรที่ว่าทำเนี่ยมีอะไรบ้างคะเป็นพืชเศรษฐกิจหรือว่าเป็นพืชที่เราปลูกขึ้นมาเพื่อที่จะรับประทานเอง
ก็คือเป็นทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ปลูกไว้ทานเองด้วย อย่างเช่นพวกไอไออินทผลัมใช่ไหมครับ
อินทผลัมอืม
ใช่อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็สามารถทานเองได้ด้วย เพราะว่าท้องครอบครัวเนี่ยชอบกินผลไม้
อินทผลัมนี่มันมีประโยชน์ยังไงคะ
คืออินทผลัมเนี่ยสรรพคุณเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยาบำรุงร่างกายดีมากเลย
ค่ะ
ยิ่งท่านชายกินจะแข็งแรง ถ้าเป็นสาวๆที่ว่ากำลังให้ให้นมลูกเนี่ย
อืม
จะช่วยบำรุงน้ำนม กินแล้วก็แข็งแรง
อืม
แล้วก็สามารถกินเป็นกิโลได้โดยที่ไม่มีพิษมีภัยต่อร่างกาย
เป็นสุดยอดของพืชสมุนไพร
ใช่ครับผม
อ่า
แล้วก็ราคาก็ตอนนี้ก็ราคาก็ประมาณโลสองร้อยกว่าบาทก็หรือว่าประมาณร้อยกว่าบาทแล้วแต่พื้นที่เขา
คือในสวนอินทผลัมเนื้อที่ประมาณ
ก็ประมาณสองไร่เลยครับ
สองไร่
ใช่ครับ
ใช้ประโยชน์อะไรได้อย่างเต็มที่เลยในอันนี้แบ่งแบ่งการปลูกแบบยังไงคะ
คือของผมเนี่ยอินทผลัมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ปลูกหมด ด้านหน้าเนี่ยผมจะเว้นไว้นิดนึงประมาณยี่สิบกว่าตารางวา
ค่ะ
ผมจะเอาไว้ทำนาไว้กินข้าวเอง
นอกจากอินทผลัมยังทำนาอีก
ใช่ <laughs> เพราะว่าไอ้อินทผลัมเนี่ยมันปลูกหกเมตรคูณหกเมตรพี่
โอ้ ค่ะ
ระหว่างช่องกลางระหว่างหกเมตรคูณหกเมตรเนี่ย
อืม
มันยังสามารถปลูกฝรั่งแล้วก็ปลูกพวกชะอมได้
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็อีกล็อกนึงก็เอาไว้ปลูกพวกไอ้ต้นมะลิเอาไว้เก็บดอกครับผม
อืม
ก็มีรายได้ประจำทุกวัน
โอ้พูดง่ายๆว่าเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรผสมผสาน
ใช่ครับผม
เป็นพืชเศรษฐกิจแบบอ่าพึ่งพากัน
ใช่ฮะ
แบบนั้นก็ได้
ถูกต้องครับ เพราะว่าเราเราทำแบบนี้อย่างพวกฝรั่งกิมจูเนี่ย
ค่ะ
เราครอบครัวเราเนี่ยเป็นคนชอบกินผลไม้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เราก็กินแบบสบายใจเลยนะเพราะมันไม่ได้ใส่สารอะไรไง
อืม
เราทำแล้วก็กินแบบสบายใจแล้วก็คนที่ซื้อไปเขาก็สบายใจได้บุญด้วย เพราะว่าเราไม่มีเคมี
อืม และนอกจากนั้นเห็นบอกว่ามีสมุนไพร
มีครับผมมีสมุนไพรด้วย
สมุนไพรอะไรบ้างคะ
สมุนไพรที่ที่เราปลูกไว้นะฮะก็ส่วนมากจะเป็นเขาเรียกว่าปลูกทั้งเป็นอาหารแล้วก็ทั้งเป็นยาด้วย อย่างกรณีเนี่ยง่ายๆเลยครับที่คนมองข้ามก็คืออย่างพวกใบ
ค่ะ
ใบมะยมเนี่ยใบมะยมสรรพคุณตำรายาไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาใช้ใบเนี่ยดับความร้อนเป็นยาแก้ไข้
อืม
เราก็นำยอดอ่อนนะมาทำเป็นอาหารซะเป็นผักซะ
กิน
กินกับส้มตำกินกับน้ำพริกเนี่ยมันก็ได้ทั้งยาและทั้งอาหารไปด้วยใช่ไหมครับ
อืม อืม
อย่างนี้ไอยอดมะตูมเนี่ย
ค่ะ
อ่ายอดมะตูมที่เราคุยกันไปนิดนึงแล้วก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
ก็เป็นทั้งยาทั้งอาหารใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็สะเดา
ค่ะ
สะเดาแล้วก็พวกกระถินที่มันขึ้นที่อยู่ข้างรั้วพวกเนี้ยเราก็แต่งกิ่งเขาก็จะแตกมาเป็นยอดกระซำเป็นอาหารได้ด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็สมุนไพรก็มีปลูกไว้มั่งพวกพวกกระชายแล้วก็พวกไพลพี่ที่เราปลูกใต้ต้นไม้นะพวกกระชายพวกไพลเนี่ยมันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ได้
ค่ะ อ่า ค่ะ
อ่าโดยที่ไม่ต้องปลูกเดี่ยวๆเพราะว่าเขาชอบลำไรได้ครับ
อืมแล้วก็ยังมีพี่ลังกาสาที่เห็น
อืม ได้เป็นลังกาสา แล้วก็มีพวกดีปรีมีใบพลูครับอ่า
ค่ะ อืม
แล้วก็มีพวกต้นยอลูกยอเนี่ย
ยออ่ะลูกยอ
อ่า ใช่ครับ
ปลูกไว้ทำยา
นี่ไง
โอ้โห
นี่ครับผม
นี่ไม่ค่อยจะ present เลยนะ
น้ำยาสมุนไพรลูกยอครับเนี่ยสรรพคุณเขาเนี่ยโอ้โหหลายอย่างเนี่ยถ้าสุภาพสตรีนะเลือดฝาดไม่สมบูรณ์เนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม
ผิวพรรณเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยครับ
อืม
สามวันดีสี่วันไข้เนี่ยกินเธอเนี่ยร่างกายจะแข็งแรงประจำเดือนมาดีแล้วพอเลือดดีนะทุกอย่างจะดีหมดเลยครับ
อันนี้ก็คือว่าเป็นสูตรสมุนไพรที่ทางคุณหมอสมผล
ใช่ ใช่ครับผม ครับผม
นำเสนอเลย
ใช่ครับและที่สำคัญนะลูกยอพี่รู้ไหมเนี่ยกินลูกยอเนี่ยเท่ากับกินนมเลยเพราะว่าเขามีแคลเซียมเยอะ
มีแคลเซียมสูง
ใช่ในลูกยอนะครับดีมากเลยที่สำคัญนะนะพี่กินง่ายทานง่าย
อืม อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็กินเป็นประจำเนี่ยผิวพรรณจะเปล่งปลั่งคนที่เอาไปกินนะที่ว่าเป็นสิวเป็นฝ้าเยอะนะฝ้าจางแล้วก็สวยกว่าเก่าด้วยล่ะ
โอ
อือหือ
้ ยเราต้องมั่งแล้วล่ะ เราอยากสวยก็เก่า
ใช่ครับของง่ายๆพี่แต่ว่าสามารถมีคุณค่าสูงเลยล่ะ
<laughs> แล้วก็เห็นบอกว่ามาเปิดคลินิกเกสรนวดแผนไทย
ครับผมแต่ก่อนเราเคยเปิดที่อำเภอปากท่อแต่พอมันมีโควิดอะไรเราก็ได้ย้ายมาอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็ยังนวดไปอยู่แต่ว่าคลินิกก็ยังไม่ได้เปิดแต่คือก็สามารถนวดนวดใต้ถุนบ้านเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็แขกประจำมันจะมีอยู่ใช่ไหมครับตอนที่เราเคยทำอยู่อะเขาก็ตามมาเพราะว่าเรานวดเป็นแก้อาการนวดนวดเส้นนะครับเราไม่ได้นวดผ่อนคลายเงี้ย
ค่ะ อ่า อืม อืม
ก็มีคนมาให้นวดอยู่เรื่อยๆเลยครับเกือบทุกวันครับ
อืมอืม อ่า ถ้าอย่างนี้ก็จะถามว่าเป็นหมอด้วย เป็นเกษตรกรด้วย
ครับผม
ปลูกพืชเศรษฐกิจ แล้วก็ยังมีปลูกพืชสมุนไพร
ครับใช่ครับ
ทำไมจะต้องปลูกเองไอ้สมุนไพรเนี่ยแล้วไปซื้อที่ตลาดไม่ง่ายกว่าเหรอฮะ
สมุนไพรบางอย่างนะครับมันจะมีอายุของเขาอย่างเช่นอย่างพวกใบเนี่ยฮะอย่างพวกใบสะเดาเนี่ยอายุเขาแค่พวกกลุ่มใบจะได้ประมาณแค่หนึ่งปีแค่นั้นเอง ดังนั้นถ้าเราไปซื้อร้านยาเนี่ยมันหมดอายุแล้วอย่างพวกใบมะกาเนี่ยที่นี่ก็มีต้นหนึ่งใบมะกาของเขาจะขับถ่ายใช่ไหมฮะมันจะเข้ายาขับถ่ายพวกอัมพฤกษ์อัมพาตพวกเนี้ย
อืม อืม ค่ะ อืม
ยาพวกเนี้ยใบไม้เนี่ยถ้าเราเอาไว้เกินปีแล้วสรรพคุณเขาอะจะเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์พี่
อืม
มันก็ไม่ค่อยดีไงดังนั้นถ้าเราอยากได้นะเราเด็ดเอามาตากแล้วก็พอมันแห้งปุ๊บเราเอามาทำยาเลย
ค่ะ อืม
มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าใช่
อืม
จึงจะเป็นจะต้องปลูก
ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีพวกพลูไพล
ใช่ครับอย่างดีปรีเนี่ยมันสามารถปลูกเกาะต้นไม้ได้พี่อยู่ต้นไม้ใหญ่เนี่ยใช่ไหมมันก็ทำให้เราไม่ต้องไปซื้อเขาแล้วก็ได้ของที่ปลอดสารด้วย
ดีปลี อืม
ใช่ครับ
ค่ะ นอกนั้นก็ยังมีพืชเศรษฐกิจที่คุณหมอสมผลบอกว่าปลูกเอาไว้เป็น อ่า กินในระยะยาวด้วย
ใช่ครับผม
นั่นก็คือ
ก็คืออินทผลัม
อินทผลัม
แล้วก็ฝรั่งกิมจู
กิมจู
อ่า
ไม้มะฮอกกานี
แล้ว ใช่มะฮอกกานีแล้วก็พวกไม้แดงเพราะว่าเขาว่าเขาเรียกว่าธนาคารต้นไม้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม้พวกนี้มันเป็นไม้ที่สามารถปลูกไว้แล้วก็อนาคตเป็นมูลค่าเขาเรียกว่าทองคำเขียวเป็นมูลค่าที่ไม่ต้องไปฝากธนาคารไม่ต้องให้อะไรเขากินเขาก็โตของเขาไปเรื่อยๆแหละครับแล้วหนำซ้ำเนี่ยเขายังให้อากาศบริสุทธิ์ให้เราด้วย
อืม อืม อืม
เป็นแอร์ธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องเสียสตังค์เลยพี่
เป็นแนวคิดที่เรียกว่าดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วทีนี้ว่า เอ่อ จะถามหมอสมผลว่าในทางการแพทย์แผนไทย คือหมอแผนไทยกับสมุนไพรนี่ไปด้วยกันได้แล้ว สามารถทำการเกษตรควบคู่กันไปด้วย แต่ทีนี้ในการบีบการนวดการรักษาแบบแพทย์แผนไทยแบบองค์รวมก็คือการใช้สมุนไพรในการที่จะรักษาคนไข้เนี่ย
ครับผม ใช่ครับ
ทุกวันนี้ในความคิดหมอสมผลเนี่ยคิดว่ามันถึงทางตันไหม หรือว่ามันไปต่อได้อีก หรือต้องพัฒนาอะไรอีกคะ
คือสมุนไพรนี่นะครับมันเป็นของที่อยู่กับคนไทยมาช้านานแล้ว การที่ว่าเราได้ศึกษาสมุนไพรเนี่ยถือว่าเป็นบุญนะพี่
อืม
คืออย่างน้อยนะครับเราก็สามารถที่จะบางท่านเรียนมาจริงแต่ว่าไม่ได้ทำเป็นอาชีพก็นำความรู้ตัวนี้เอามาใช้ในครอบครัวใช้กับเพื่อนใช้กับญาตินำซ้ำยังสามารถแนะนำให้คนที่ไม่มีความรู้คนที่ว่ารักษามันไม่หายอ่ะ
อืม
มันจนตรอกหมดหมดหนทางรักษาเนี่ยเราสามารถแนะนำเขาได้
อืม
และสมุนไพรเนี่ยสามารถที่จะต่อยอดไปถึงทั่วโลกได้
อืม
คนก็ตอนนี้กระแสธรรมชาติน่ะค่อนข้างที่จะดีเขาก็จะหันมารักษาทำรักษาแบบธรรมชาติเนี่ยดังนั้นก็อยากให้ทางผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ทางกระทรวงสาธารณสุขส่งเสริมให้ให้คนไทยเนี่ยเกษตรกรได้ปลูกพวกสมุนไพรเนี่ยเพื่อที่จะเข้าโรงงานผลิตหรือว่าเข้าไปหาแหล่งที่มีคุณภาพเนี่ยสามารถวิจัยพัฒนาแล้วก็สามารถที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่าแปรรูปให้มันทันสมัยอะพี่ใช่ไหมครับ
อืม อืมอืม
แล้วก็ส่งไปขายทั่วประเทศได้ทั่วโลกได้เลยแบบสบายๆเลย
อืม ค่ะคุณผู้ชมคะได้คุยกับคุณหมอสมผลสุโพคำซึ่งเป็นเภสัชกรและเป็นแพทย์แผนไทยและก็ยังเป็นเกษตรกรด้วยก็มีแนวคิดที่ดีคือการนำเอาพืชสมุนไพรมาใช้ในทางการแพทย์แผนไทยก็จะได้สมุนไพรที่มีประสิทธิภาพสดใหม่อยู่เสมอก็คิดว่าเป็นประโยชน์มากและก็ยังให้แนวคิดว่าการแพทย์แผนไทยไม่ได้ตันอยู่เพียงแค่นี้ยังมีต่อไปได้อีกสามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายทั่วโลกแล้วก็ถ้าเกิดว่ารัฐบาลส่งเสริมให้เกิดการผลิต เกิดแพ็กเกจที่สวยงามที่คนทั่วๆไปที่ยังไม่รู้จักสมุนไพรได้รู้จักดียิ่งขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีรายการฟ้าทะลายโจรวันนี้ไม่ได้อยู่แค่นี้เรามีอะไรที่จะไปต่อกับคุณหมอสมผลสุโพคำจะให้ท่านสาธิตการทำยาจะเป็นยาอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ ลาท่านผู้ชมไปนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอสมผลสุโพคำค่ะ ตามสัญญาว่าเราจะให้คุณหมอสาธิตการทำยาสมุนไพรให้ดู สักหนึ่งอย่างที่อยู่ทางด้านหน้านี่คืออะไรคะคุณหมอ
สารส้มครับแต่ว่ายังเป็นก้อนอยู่ยังยังไม่ได้ผ่านการสตุยังยังทำยาไม่ได้
เออเอออะไรนะคะสตุสเตะ
สตุก็คือการลดฤทธิ์นะครับลดฤทธิ์คือตัวเนี้ยอันนี้สามารถเอาไปแกว่งน้ำแล้วก็สามารถเอามาน้ำใสๆเอามาใช้ได้แต่ยังไม่สามารถที่จะเอาทำไปทำยารับประทานได้ ต้องต่ำๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมีกระบวนการสตุก็คือลดฤทธิ์แหละครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีขั้นตอนทำให้ดูครับ อ้าวใช้ได้แล้วพี่แก้ว
ได้แล้วอ่า
เราโรยเลยไหม
โรยเลยร้อนพอดีแล้วเนาะ
อ่า ครับผม ก็โรยลงไป